สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตอนนี้ก่อนเสริมหน้าอกนะครับ
ค่ะ
เป็นซิลิโคน motiva JOY นะครับ ก็ เราก็เลือก ไซส์ดีที่สุดเนาะจริงๆอันแนะนำตัวอะไรแล้วกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชะเอมนะคะ ชื่อจริงชื่อมัสลินพรหมมาค่ะ
อ๋อคุณ
อายุ 36 ปีค่ะ
เชมาจาก
มาจากเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่แล้วก็ดู Dreamclinic มารู้จัก Dreamclinic ได้ยังไงครับ
จริงๆดูจาก YouTube ค่ะ เห็นจาก YouTube search ใน Google เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ดูรีวิว จริงๆดูหลายคลินิกนะคะ จริงๆดูค่อนข้างเยอะ แต่ว่าดูเรื่อยๆใช้คำนี้ดีกว่า แต่ถ้าสมมติว่าคิดว่าแบบจะทำจริงๆเนี่ย คือเดือนหนึ่งเดือนเต็มๆค่ะ ที่หารีวิวหาข้อมูลเพิ่มเติมอะค่ะ
อ๋อครับแล้วเรายังไงถึงเลือกที่
ค่ะ
Dreamclinic ได้
รีวิวเยอะ แล้วก็มีทั้งคุณหมอดูเชี่ยวชาญ แล้วก็แอบไปค้นหาประวัติคุณหมอ <laughs> ดูโปรไฟล์คุณหมอรวมถึงเคสรีวิวต่างๆ ทั้ง LGBT แล้วก็ผู้หญิงด้วยค่ะ แล้วก็ถามเพื่อนๆด้วยค่ะว่าเพื่อนๆเขาก็มีความสนใจเรื่องศัลยกรรมอยู่แล้วค่ะ ถามเพื่อนเพื่อน confirm กันว่าที่เนี่ยดีมากก็เลยแบบได้คะแนนเยอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำกับคุณหมอค่ะ
คือเพื่อนๆก็หาข้อมูลเหมือนกัน
ใช่เพื่อนๆหาตลอดเลยค่ะ เพราะว่าสาวๆอะชอบสวยอยู่แล้วค่ะ
อ่า
หาข้อมูลหนัก <laughs> ค่ะ
เนาะก็ สนใจเรื่องเสริมหน้าอกแหละแล้วก็อยากจะได้แบบดีที่สุดก็เลยเลือกซิลิโคนจอยแต่ว่าอันนี้เขามีประเด็นเรื่องซิลิโคน Pearl อีกอันหนึ่งด้วย อันนี้จริงๆเอามาให้เทียบกันเลยนะเนี่ยก็มีคำถามมาเยอะแยะเลยแหละว่ายังไงเพราะจริงๆแล้วเราสนใจสองอันตอนแรกที่มาปรึกษาอันนี้
เขาต่างกันมากไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
Pearl อันนี้จอยของจริงเลยเนาะคือจริงๆเนี่ยถ้าให้จับเรื่องความนิ่มเนี่ย มันแยกกันลำบากนะมันนิ่มมันนิ่มเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็เคยคุยหลายทีแล้วแหละว่าความนิ่มอย่างเดียวอ่ะมันไม่ใช่เป็นตัวกำหนดของคุณภาพของซิลิโคนเพราะว่าอย่างบางยี่ห้ออย่างเป็นผิวเรียบอย่างเงี้ยนะครับมันก็นิ่มนะมันนิ่มกว่านี้ด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ปัญหาคือพอมันเป็นผิวเรียบมันก็ไม่สามารถใส่ได้ทุกแบบอะนะแล้วก็ยังมีโอกาสเกิดพังผืดได้คราวเนี้ย ที่ตกลงว่าความนิ่มเราอย่าดูแต่ความนิ่มเพราะว่าถ้ามาจับมันไม่ต่างจริงๆแล้วมันไม่ต่างเท่าไหร่ ความเป็นหยดน้ำเหรอก็จริงๆแล้วของจอยเนี่ยนะครับเขามี ที่จอยยังดีกว่า Pearl ก็คือเรื่องของเจลครับเดี๋ยวจะเอาเจลให้ดูนะคือเจลของ Ergonomic เนี่ยนะครับมันจะเป็นเจลที่เหมือน เนี่ย เห็นฟองอากาศมันจะมีการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวของฟองอากาศได้อย่างนี้นะแต่ว่าถ้าของ Pearl เนี่ยเขามี เจลมันค่อนข้างแข็งกว่ามันยังเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วก็ผิวเนี่ยถึงแม้ว่า ทั้งสองอย่างเขาจะบอกว่า มัน Pearl นี่มันออกมาใหม่แล้วก็จะพยายามจะเลียนแบบเรื่องของผิวนาโนนะผิวที่แบบป้องกันพังผืดแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นผิวทรายมากกว่าคือความขรุขระของมันนะมันมากกว่า ผิวของเรียกว่า Silk Surface ของ Motiva นะครับ ซึ่งผิวของมันเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นผิวชนิดใหม่นั่นแหละ เรายังไม่มีงานวิจัยรองรับเพียงพอหมอก็เลยว่าอันนี้เรายังจะต้องดูระยะยาวมาต่ออีกสักนิดนึงนะครับ ก็อย่า แค่ดูผิวเผิน <laughs> อย่าแค่มาจับแล้วนิ่มซิลิโคนนิ่มกว่านี้ก็มีเพราะว่าซิลิโคนผิวเรียบนิ่มกว่านี้แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเนาะ แล้วก็เรื่องของ ความคล้อยความธรรมชาติเนี่ยหมอว่ายังไง ergonomic หรือว่าจอยเนี่ยมันก็ยังมีภาษีตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องของหยดน้ำจริงๆนะเพราะว่าเนื่องจากเจลเขาทำมาได้แตกต่างจากซิลิโคนยี่ห้ออื่นจริงๆก็สรุปคือเราก็เลือกซิลิโคนที่ดีที่สุดตามที่หมอแนะนำอย่างนั้นมากกว่านะครับ ส่วนไซส์ของ ไซส์ของจอยกับ Pearl เนี่ยนะจริงๆแล้วใกล้เคียงกันเนาะในรุ่นของ Demi Full อะไรอย่างเงี้ยก็ไซส์จะใกล้เคียงกัน แต่ว่าของเรามีปัญหามากกว่านั้นนะ ก็วันปรึกษาก็จะมีปัญหาเรื่องว่ามีหน้าอกเดิมอยู่เนาะคุณชายเอ็มก็แต่ว่าไซส์มันอาจจะยังเล็กไปนิดนึง
ค่ะ
จะเป็นคัพ A ถึง B ใช่ไหมครับปกติแต่งตัวประมาณยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ปกติจะชอบใส่ ชุดแบบโชว์หน้าอกหน่อยค่ะ
โชว์เนาะ คอลึกหน่อยเป็นสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ตอนนี้ก็คือประมาณครับ A ถึง B น่าจะประมาณนั้นอยู่เนื้อเดิมประมาณ300 cc นะครับแล้วมีปัญหาว่าเนื้อเดิมข้างหนึ่งเยอะข้างหนึ่งน้อยแล้วก็มีกระดูกหน้าอกที่เป็นอกไก่กระดูกนูนอยู่ตรงกลางแล้วก็กระดูก
ค่ะ
ข้างหนึ่งมันสูงกว่าอีกข้างหนึ่ง เราก็มาวัดกันปรากฏว่า ไซส์ที่ชอบเนี่ยมันเป็น330กับ290
ค่ะ
คือหมายถึงว่าสองข้างนะไม่เท่ากันนะครับ
อืม
สองข้างต่างกันอยู่40 cc เลย ก็ที่ Dreamclinic ก็ใช้ซิลิโคนต่างไซส์กันสัก 50% ของคนไข้จะใช้ต่างไซส์เพื่อปรับให้นมมันเท่ากันได้มากที่สุดนะครับของเราต่างกัน40 cc นี่เรียกว่าต่างกันเกือบ2ไซส์เลย
ค่ะ
เนาะก็มีความแตกต่างกันแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็เดี๋ยวเราจะมาจัดการเนื้อที่เป็น เนื้อที่มันหลวมแล้วก็เนื้อที่มีความคล้อยแล้วก็เหมือนมีความเป็นอกไก่เนี่ยเราต้องจัดการเนื้อให้แบบ การที่เราใส่การที่เย็บล็อกตำแหน่งให้ดีเนี่ยสำคัญกว่าการที่แค่ใส่ซิลิโคน เพราะว่าหลายที่ก็แบบ เทคนิคใส่ซิลิโคนคือเอา dual plane ใต้กล้ามเนื้อดีที่สุดซึ่งเดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่ใช่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เทคนิคที่หมอคิดว่าสำคัญกว่านั้นคือการที่ยืดเนื้อแล้วก็การที่เราจัดทรงตำแหน่งให้ดีเพื่อที่จะล็อกตรงร่องอกให้ได้1นิ้วมือเนี่ยแหละอันนี้คือจะได้เป็นความสวยที่แบบโอเคแล้วก็ความกลมของหน้าอกที่มันเท่ากันเนี่ยก็ต้องเกิดจากการที่เราวัดซิลิโคนให้มันเลือกให้มันพอดีเป๊ะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จัดตำแหน่งมันให้ดีเนาะ ก็เห็น คุณเจมส์กังวลเรื่องของดมยาสลบ ใช่ไหมจริงก็เคยดมยาแต่ว่าก็ยังกลัวๆนิดหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
แต่ก็มั่นใจเนาะว่าเรามีวิสัญญีแพทย์คอยดูแล
มั่นใจค่ะ ใช่ ใช่ค่ะมั่นใจ
นะครับ
อืม
ก็ เรื่องความกังวลอย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าเราปรึกษากันเต็มที่ ได้ลองได้ดูไซส์กันเต็มที่เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็พอเราได้เห็นว่าซิลิโคนเรา โอเคหมอก็จะอธิบายความแตกต่างของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อใครจริงๆเราก็มาสามารถมาถามได้นะเพราะว่าที่ Dreamclinic จริงมีทุกยี่ห้อที่มันเป็น sample แล้วก็เคยใช้ทั้งหมดแล้วล่ะเพียงแต่ว่าอันไหนดีสุดไม่หรือว่ามีข้อดีข้อเสียของมันยังไงก็มาคุยกันมาปรึกษากันดีกว่า
ค่ะ
คุณเอ็มอันนี้เป็นซิลิโคนจริงๆเลยนะคือ Motiva Joy กล่องมันก็จะเป็นแบบ เป็นกล่องพรีเมียมเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวไซส์ก็คืออันนี้แหละ330กับ290จริงๆคนละไซส์เดี๋ยวจะปรับให้เท่ากันแล้วก็ มี กรวยเสริมหน้าอกนะครับ ใช้ยี่ห้อไฮโดรโคนอันนี้เขาก็ของบริษัท GC ก็ เป็นผ่านอย.นี่เรียบร้อยนะครับก็ กรวยเสริมหน้าอกเราคุยกันหลายทีแล้วว่าต้องใช้ของใหม่ทุกครั้งนะครับอย่าใช้ซ้ำเพราะว่า มันมีเรื่องของกรวยมือสองใช้ซ้ำเนี่ยแล้วมันเกิดการปนเปื้อนแล้วมันเกิดพังผืดเนาะ
อืม อืม
คุณเองก็ยัง เคยได้ยินเรื่องของกรวยเสริมหน้าอกมาแล้วเนาะว่ามันจะ
เคยได้ยินค่ะ
ใช่ว่าทำให้แผลเล็กลง ทำให้ สภาพของซิลิโคนดีขึ้นคือมันไม่ต้องยัดผ่านรูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทำให้เหมือนอาจจะป้องกันการติดเชื้อป้องกันพังผืดได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ นั้นก็ถือว่าเป็นเทคนิคใหม่ของการเสริมหน้าอกเนาะ ก็ถ้าใครใช้ได้ก็ถือว่าก็ทำให้คุณภาพของการเสริมหน้าอกมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าไม่ใช้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะก็คือสามารถที่จะ ซิลิโคนมันก็ยังด้วยความเป็นโมทิว่าเองก็มีความป้องกันพังผืดอยู่แล้ว ดังนั้นหมอคิดว่าประโยชน์สูงสุดของกรวยจริงๆก็คือเรื่องของแผลที่เล็กลงมากกว่า
กำลังจะถามเพิ่มเติมเลยค่ะว่าแผลเป็นนี่ไม่ถ้าใช้กรวยนี่คือ มันแทบจะไม่มีเลยใช่ไหมคะ
แผล อ๋อ กรวยเนี่ยบอกว่าแผลเล็กแต่ไม่ได้บอกว่าคุณภาพแผลจะเป็นยังไง เพราะว่าการแผลจะดีไม่ดีเนี่ยขึ้นกับการเย็บแผลครับ
อืม อ๋อ
มันจะมีเทคนิคในการเย็บที่จะทำให้แผลเล็กลงหรือว่าแผลสวยขึ้น
ค่ะ
คือหลายๆที่พอใช้กรวยเน้นแต่ว่าให้เอาแผลเล็กแต่ปรากฏว่าแผลเล็กแต่ช้ำเพราะว่าพอแผลเล็กแล้วเหมือนเขาไม่ได้ส่องกล้องไม่ได้เช็คข้างในอย่างเงี้ยก็มีหรือว่าแผลเล็กแต่ว่าไม่ได้ดูไม่ได้แบบ
อืมเข้าใจ
มีการตัดแต่งหรือว่ามีการที่เย็บแผลให้ดีมันก็ไม่สวย
อืม
สรุปก็คือไม่ใช่แค่ว่าเขาโฆษณาว่าใช้กรวยเนี่ยมันก็ถือว่าจะดีอ่ะคือมันต้องแบบเทคนิคการเย็บด้วย
แผล ค่ะ
เทคนิคการวางซิลิโคนด้วย มันอาจจะสำคัญกว่ากรวยเนาะคือไม่ใช่ว่าบอกว่าโอ๊ยใช้กรวยแล้วคือจบแล้วคือดีที่สุดแล้วไม่ใช่กรวยเนี่ยมันเป็นแค่เรียกว่า1
อืม
ใน 10ของเทคนิคที่มันจำเป็นต้องทำแค่นั้นเอง
อืม
มันยังมีเทคนิคอื่นๆเนาะถ้ายังไงก็อย่าไป มันก็สำคัญแต่ว่ามันมีสำคัญกว่านั้นเราก็ต้องศึกษาให้ดีแหละว่า เราจะไปทำที่ไหนหมอเขาใช้เทคนิคอะไรบ้างเรามีปัญหาอะไรบ้างอย่างนี้ดีกว่าตอนมาปรึกษาหมอสามารถ วิเคราะห์ให้เราได้หรือเปล่าว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างแล้วหมอจะแก้ปัญหาอะไรให้เราแต่นี้หมอว่าสำคัญกว่าโดยเฉพาะ
ค่ะ
คนทั่วๆไปจะมีปัญหาว่านมมันไม่เท่ากันแล้วก็กระดูกหน้าอกที่มันซ้ายขวาไม่เท่ากันเนี่ยมันเป็นตัวทำให้เกิดปัญหาแบบอันดับหนึ่งของเสริมหน้าอกเลยนะก็คือเรื่องของนมนี่ผิดตำแหน่งเจอเยอะ ถ้ากระดูกไม่เท่ากันเนี่ยแล้วเราฝืนหรือว่าใส่แค่ซิลิโคนไปเฉยๆหมอหลายๆคนคือเขา เวลาเรียนมาก็หมอก็บอกว่าเอาเปิดแผลใต้ใส่ทำโพรงให้ดีใส่ซิลิโคนอันเนี้ย คือถ้าเป็นยุคนี้ส่วนตัวคิดว่าที่เนี้ย หมอคิดว่ามันไม่พอ
อืม
สำหรับแค่การใส่ซิลิโคนอย่างเดียวเพราะว่าการที่เราต้องจัดเนื้อจัดทรงมันเนี่ยสำคัญกว่า ส่วนกรวยอย่างเดียวก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับการที่จัดเนื้อเลือกซิลิโคนให้ดีระวางซิลิโคนให้ถูกตำแหน่งแล้วให้เหมาะสมอันนั้นสำคัญกว่านะครับ โอเคอันนี้ก็ได้ความรู้เยอะแต่ยังไงเดี๋ยวก็เตรียมตัวเนาะเดี๋ยวเตรียมตัวผ่าตัดแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราติดตามดูผลงานหลังทำกันด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หลังจากทำไปแล้ว7วัน เป็นยังไงบ้างคะคุณชาเอม
ก็อันดับแรกก็คือ ตอนแรกเพื่อนไปนอนกับเพื่อนใช่ไหมคะเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมตัวแบบดูแลอย่างดีและอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาทำมาแล้วเขาเจ็บมากอะไรเงี้ยเขาลุกไม่ได้7วันแต่ตรงกันข้าม พอทำเสร็จหลังทำเสร็จอะก็ออกไปทานข้าวเลยเพื่อนก็เลยแซวว่ามึงทำนมปลอมเลย <laughs> ทำจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเจ็บน้อยมากแทบจะไม่เจ็บเลยด้วยซ้ำมีแค่แบบตึงๆเองค่ะวันแรกนะคะหลังจากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็คือแบบใช้ชีวิตได้แทบจะปกติแค่ช่วง2-3วันแรกแค่ลุก ลุกแล้วมันจะนิดนึงอะค่ะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าถึงขนาดแบบโอ๊ยลุกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็ตรงตามบีฟก็คือ บีฟคุณหมอว่าอยากให้ดูแบบเป็นผู้หญิงซ่อนรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ตรงตามบีฟก็แบบเวลาแบบ เราใส่เสื้อปกติก็ไม่ได้ดูแบบมันเกินตัวเกินมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของคุณชะเอมก็จะเป็นตัว Motiva Joy เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
รุ่นฟูขนาดเนี่ยจะไม่เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
เป็น330กับ290พอเราทำไปแล้วเนี่ยเราแบบทำต่างไซส์เรารู้สึกว่ามันต่างไหมพอทำมาแล้ว
ไม่ค่ะ ไม่มันต่างไซส์คือหมายถึงว่าสองข้างใช่ไหม
ใช่เราใส่แบบไซส์ซิลิโคนที่ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
ในความรู้สึกว่าเราไม่ได้ใส่ไซส์ที่เท่ากันเรารู้สึกว่ามันต่างกันไหมคะ
ไม่เลย ไม่นะคะเพราะว่าดูในกระจกก็ดูแบบมันโอเคอยู่นะก็คือแบบก็คือแบบ
อืม
ดูแล้วมันก็สมบูรณ์ดีอะค่ะทั้งสองข้างเนาะถึงมันจะต่างไซส์
อืมโอ
ค่ะตามที่คุณหมอแนะนำ
ค่ะ เราประทับใจอะไรคุณหมอบ้างคะหลังจากทำไปแล้วตอนนี้
คุณอื้อหือก็นั่นแหละอันดับแรกก็ตรงตามบีฟดีอะเพราะบอกคุณหมอว่าอยากซ่อนรูปก็ได้ซ่อนรูปจริงๆแต่ก็มีหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไม่โป๊ะอะค่ะแล้วก็ไม่เป็นกลมๆอะไรเงี้ยก็ได้ตามที่อย่างที่จะอยากได้เนาะ
โอเคสุดท้ายอยากให้คุณชะเอมช่วยฝากอะไรสำหรับสาวๆที่สนใจจะเสริมหน้าอกที่ Dreamclinic ค่ะ
โอเคเป็นการเสริมหน้าอกที่ไม่เจ็บเลยค่ะทำส่วนอื่นน่าจะเจ็บกว่านี้เยอะ <laughs> ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะเจ็บเพราะมันไม่เจ็บจริงๆตอนทำก็คือดมยาสลบก็ไม่รู้เรื่องตื่นมาก็สามารถที่จะพยุงตัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยก็แนะนำนะคะใครที่ ไม่อยากเจ็บเนาะก็ที่นี่เลยไม่เจ็บจริงๆค่ะ
โอเคขอบคุณคุณชะเอมมากเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามดูอัปเดตของคุณชะเอมได้เรื่อยๆเลยทางแอดมินจะอัปเดตให้ดูตลอดทุกระยะเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ